นี่
จังไดจ้า
รถผู้เล่นเดี๋ยวนี้
เป็นจังได
ไปเบิ้งไปเบิ้ง โอ้ไปไหนเขานะ
สวัสดีไอ้
สวัสดีครับ
เออ
นั่นบอกกันหน่อยนี่ละ
ย่างกันเลย
ตื่นขึ้นมาโลด
เอา
เออ
มันเคลื่อนบอกไอ้ฮันรถขับรถข่อยแน่ปะนะวะเอาไปหัดขับเองตัว
เออ
กับว่าชีเลาะกับว่าชี
ก็ก็ นั่งมานี่แสนกิโลเรา
ว่าชีเถอะ
เหยียบคันเร่งเห็นปุ่มกันเมื่อวานกันนี่นั่ง
ฮะ
นี่เสียงดังแต๊บแต๊บแต๊บอยู่
เรียบร้อย
เราก็อยากนอนเนาะไอ้นั่นก็นอนมาสองสองโมงเช้าเนาะ
เออ
เออ
งืด
วันนั้นแหละเมื่อวานสตาร์ทติดแต่ปุ๊ดติดเลย
เรียบร้อย เออ
เอ็นมือ ตับ
เล่นกันเองบ่
เรียบร้อย
มันเด้งมันเด้งกันเร่งมันเด้งเร่งสุดเจ้านี่
เออมันเล่นกันเอง
มันเด้งกันเอง
มันเอาเดี๋ยวมันดีพี่น้องกัน
เออเดี๋ยว
มันเด้งกันเองบื้อตับมันเด้งตับมันเสียงเครื่องปกติได้ก็จะมันก็สตาร์ทปกติ
เออ
อ่า
เหมือนกับว่ามันมันเครื่องมันได้หลอกมันนะ
อ่า
มันมันก็ได้ดับเครื่องเบิ้งมันเนี่ย
ไปดับ
เอามันก็น่าตีคือจังซี่
โอ้ยเห็นอะไรไปกูจีฟังลำนี่
ยังไงก็ว่าติดบัตร
นี่จัดเลย
ก็ได้ใส่
ลูกหาหน่อยมือแรงไว้งานเพื่อนหาหน่อยมือแรงเล่ามือแรง
ว้าว
ฟันพูดมือนี่
นี่ครับสร้างกำลังสอบอยู่เนาะ
เออสร้างน้องไส้สวัสดีครับเอ็ม
ใช่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ครับ
เออน้องไส้
เดินทางมาจากไสครับนี่สร้างนี่
มาจากไส้บ่ครับ
อยู่โขงเจียมครับ
โอ้
บ้านยังก่อบ้าน
บ้านวังอ่างครับ
บ้านบ้านเกาะ
วังอ่างครับ
บางลาง
อืม
เราอยู่ตอนนี้อยู่ที่รีสอร์ทโอเครีสอร์ทอำเภอพิบูลเมืองสามพี่น้องครับลุกขึ้นมาหาลูกพี่ อาจจะกลับมาสกลนครมาตายงานแล้วแล้ว มีน้องไส้เพิ่นบ้านอยู่นี่ก็สิหูจักกันแต่กี่เพิ่นไปเรียนอยู่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนคร
อืม ครับ
เป็นน้องนุ่งคนผมเจียมแต่เฮียอยู่ทั้งบ้านผม
อืม
จะเลยได้ดูแลเขาแต่กี่
อืมอืม
แจ้งว่ามีอยู่หน้ากินกับผ้าเขาไปลงกับปลาอยู่หน้าเอาเอาปลาเหอะไม่เห็นป่ะจากนั้นที่ผมร้องเพลงลมพัดผิวไผ่
โอ้เพียลงไปเหอะไปเหอะ
ปลิวสะพายปลายไผ่รูท้องนั่นแหละครับ กาผ้ากันไปเอาปลาเหอะนึงนั่นกันไม่ได้คลิปมาละอ๋อนี่แหละเออ
อืมอืมอืม
นะครับทีมงานเขาบอกเขาฟุบกุ๊บนี่แหละเขาบอกเขานี่แหละเอาปลาเขาเอาปลามาตากแข่งเขาได้กินกันที่หอพักกันเขาเรียนจบสี่ปี
อืม
อืมเขากัน
พอดีก็เลยใส่งานเลย
แม่ธรรมดามันคิดราคาสร้างกันอยู่เหนียวมันหาพันมันจะว่ามันสามหมื่นนี่แหละ
<laughs>
ตีนครับผมตีนนี่ต่ำมาอย่างเดียวครับผม
นั่งหนาวเรื่อยวะ
ไอ้ปุ๊ไปพอดาราไม่ได้ไอ้
นั่นไป
ซองกกแต่
ไปได้กันเลย
นี่
ใช่
นี่เห็นบ่นี่ของแท้นี่นี่
โอ้
เปิดหนาเบิ้งกันเปิดหนาเบิ้งซื้อยังครับ
โอ้ ส่งผมไหม
นี่ใครมาเปิดเอ้าผู้นี่ตัวถือลอตเตอรี่สามสิบล้านไหม
ไม่ได้วะ
เฮ้ยไปได้เหรอเจ้าดูดอนคือมาอยู่ไกลเลยพี่ดูบนนี่นี่
อยู่หมดนี่แหละครับอยู่โขงเจียมนี่แหละ
เอ้า เลือกก็มีไอ้นี่ติ ถือลอตเตอรี่สามสิบล้านเลือกก็มีนะเจ้าเนาะ
มาถึงเขาก็ไปแล้ว แต่แต่มาถึงเขายังไปแล้ว
เสียงคือเสียงเสียงคือเสียงเสียง
เสียเสียยังครับ
เสียจังวะ
เสียอยู่นี่นะน้องหานผมว่าปีน่ะ
ถือลอตเตอรี่
เออรถถังที่ล้าน
ปลากับเมียน
เราเปิดเบื้องหน้าเปิดหน้าก่อน เออ
อ่ะไม่พูดอย่างนี้บ่
คือว่าบ่สบายบ่
บ่ครับปกติ
คอยสิบอกเด้อคันบ่สบายอีหลีนี่ไงว่าเราเป็นมะเร็งลำเรื่องก่อนโรคสุดท้ายล่ะอย่ากินทั้งหลายคนเฮา
อืม
เฮ็ดใจให้สบาย เฮ็ดใจสบายผ่อนคลายอย่าไปคิดจังหลาย อืมต้องสิละตับตับต้องสิละแล้วเราก็ตับมันบัดนี้ตับสร้างนี่
เออ ดับซะ
ตาได้เด้อให้มันเล่นหนังเรื่องหนาเด้อ
โอ้มักส่งผมเลยเนาะ
ผมมาของผมนี่ต้องต้องต้องตัดแบบนี้เขาเรียกเจ้าซื้อยังเกาะ
สอนครับ
สอนสอนไผวะสอนหยาบสอนหยาบสอนสอนไง
ส่วนอยากส่วนเย็น
จักปีแล้วซุมือนี่
สามสิบแปดครับ
อืมซื้อสอนพี่น้องครับ แล้วก็เอาฝากไปเด้อ ฝากเพิ่นได้ได้พูดพูดเด้อบ่เป็นแต่สอนยากบ่คนล่ะ แต่ว่าสิสอนเย็นอยู่ดูบงส่ง เป็นสร้างเหมือนว่ามาขับรถซอยเพิ่น
น้ำหนองครับ
มาหนองว่าน้องไส้บ่นี่ เฮ้ยอายแท้บ่
บ่ครับ เดี๋ยวเรากินน้ำกันเลย
อ๋อกินน้ำกันไผใจบ่นี่
นะ กินน้ำกันไปใจ
ครับ นี่ไอ้มาแรกเขาจะรับมันไอ้บ่มาแรกงวดเขาจะรับมันนี่
ใช่ใช่
นี่ผมบ่ได้บ้าเรียกดอก
จะเครื่องอยู่
มันนั่งตับอยู่นี่ละเขาจะซื้อแปดห้าสามหรือว่าอันลดลงก็จะเป็นเจ็ดห้าสามเท่าห้าสามบ่ถิ่ม
อืม
สามแปดคนบ่ถิ่มงวดก่อนก็ใส่ได้สามแปดละ
โอ้เอาลองเบิ่งแต่ว่าสู่เลขสู่ประเทศ
อืม อืม
ลาวห้าน้อยไทย
ข้างน้อยบ่เล่น
ห้าน้อยมาเล่น
มีคู่มือพด มันจะทุกข์ แต่เล่ามันก็จัดแล้ว จัดไปละหมื่นสามพันหาละสามพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โอนไปแล้ว
จัดไปครับ
จัดไป
ออกมาในฟ้อนเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยแหลนเจนแหลนเจนแหลนเจน
เออ จัดปองเลยมาเฮ็ดฟังนี่
นี่แหละจะไม่หยังเมื่อเช้าป้าจะบอกเพิ่นเอาอันสายยางอยู่นี่ก็มีสีจักบาทได้เราเรารถเขาก็เปลี่ยนแดดไปใช่ไหม เราจะถอยรถมาอีกอย่ามันเปื้อนสีของเพิ่น
เออ เออเออ
เดี๋ยว
นี่จับเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
ตับเอาละกูนอนก็แล้ววะจะคุยกันตอนตื่น แล้วได้บัด
บ้านนี้หอดหอดเครื่องทางแล้วบ้านนี้
ดูคนว่าสิเมื่อได้มันแล้วเวียกกันเนาะลูกพี่กับจอนนี่โทรมาอยู่หามียังโทรหาเด้อมันนะว่าถ้าเป็นไรก็โทรมาครับลูกพี่บ่อยากลูกพี่วะไอ้สร้างให้มึง
อืม
คนที่สมหรือคนที่เสียบ่รู้กันบ่อยากดอกบ่มีก็จะเมื่อเมื่อบีเอ็มเจ้ายืมเมื่อได้เด้อ
ครับผม
อุ้ยเขาจะบ่ซาบนบ้านที่บ้านเนี่ย
เออ
พวกเขาเวินเสียเพลได้บ้านเนี่ย
บ่
บีเอ็มมาอยู่แล้วเมียเอาเมื่อวานมาเช้านี่
ฮะ
เอาเราเมืองไสภูมิติ
ชัยภูมิ
เมียเมียคอนสารพุ่น
เมื่อนครสวรรค์
คอนสวรรค์พุ่นไทยชัยภูมิพะนะวะเมียเมีย
ครสวรรค์
โอ้
ภูมิมาทางภูเวียงพุ่นล่ะขึ้นมาภูมิแพ้พุ่นพุ่นคอนสวรรค์พุ่น
โอ้ ทั้งหมด
ไทยชัยภูมิ
ชัยภูมิ
ไทยชัยภูมิบอกถึงชัยภูมิ
บ้านจอน
เมือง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 สร้างชัยภูมิกับเมืองสร้างหลายเนี่ยแต่ก่อนนี่ทั้งชัยภูมินี่ชัยภูมิแถวชัยภูมิเมืองนี่แหละถ้ากี่กับเมือง
อืม
ล่องจากสุรินทร์กับเป็นเมืองชัยภูมิสร้างหลาย
อืม
เมืองจากพญาแร่ชัยภูมิแปลว่า อาณาเขตพื้นที่ชัยภูมินี่พื้นที่นี่แลนนี่
อ๋อครับ ครับ
สถานที่บางนี่ชัยภูมิ เป็นความหูไว้จำไว้เคยไปตะกี้สมัยตะกี้ ไปน้ำตกตัดตน ลัดขึ้นไปผุนไปเล่นทั้งผุนทั้งผุนละนะบอกไอ้บอลอยู่พี่น้องครับผมกะสอบกับผมนี่ละอ้าวเบิ้งกันแล้ว
เอามามาเบิ่งครับสร้างเราจะซ้อมติดบ่
แต่ว่าเท่านี้ก็ท่านได้กินเขาไม่มีสั้นทดทดทดเบาหวานขึ้นเลยยังไง
เอาซ้อมแล้วจะกันจะไปกิน
เอามาสอบมาแล้วก็จะไม่ได้กินที่
เดี๋ยวสองทุ่มเลย
สร้าง มึงผิดจากนั้นได้แล้วน้อง
ครับผม
กันน็อตเหลือกับพี่ถิ่มนะครับใส่กระเป๋าส่งมาน้ำรวจ
เอารถเอาไปรถหมดเอาไว้เก็บไว้แค่ขั้นไหม
เอา ไปใส่กันไหมกันมันเหลือ
อืม อืม
ผู้อันสร้าง
แม่นรถเฮาดอก
เออ
แต่มันติด
เฮ้ยมึงไอ้ก็นี่ทำมึงเรียนอิหยังก่อนล่ะ
นะครับ
มึงเรียนยังวิทย์วานก่อน
วิศวะเครื่องกลครับ
เออได้ได้ได้ เอ้า เขาบอกแควเครื่องกลสบ
แม่นแม่นครับ
เอ้าเอาว่าคุณทุเรศวิศวะไฟฟ้า
บ่
เออสอบไปน้องครับว่าจะถามมึงว่าไฟฟ้ามึงเปล่าเอารถเมื่อ มึงจะสอบตัว ฟังได้ไปขี่กันเยอะเรื่องกันแต่หมอนี่บ่ค่อยเบาได้ไอ้บ่นั่งกินเหล้ากันเบิดคืนนู้นเราบ่เกินสองคำ
เออ
ทำ เล่นเหล้าบ่เนี่ยครับหรือสั้นหลังเจ้าเลยมันบอกเป็นคนที่ไม่พูด
เดี๋ยวเลย เออ
มานั่งเห็นชาติตายเดี๋ยวก็พูดกาฬสินธุ์
เออ
บักนี่
ฟังอย่างเดียว
ฟังอยู่หัน โลกของเพิ่งเพิ่นนึงเถอะ
<laughs>
โลกของเพิ่งมันจะฟังอยู่มันบ่บอกมันบ่ค่อยบอกคนบ่ค่อยบอก มูบอกได้ว่าพวกมันก็หาไอ้เหี้ยมันคือถอดมันหัวน้ำกวนมู จริงๆก็มี
จังว่าบ่เมาหน้าเดิม
อืม
หน้าเดียวตลอด
อืม
จังม่วนบ่ม่วน
ตั้งวันวัน ตลอด
<laughs>
เรื่องผู้สาวนี่บ่จะไปถามมัน
เออค่อยครับ
หำหำมันเฮียนี่เขาเข้าใจกันโลด
เออ
บ่ขี่กะหัก
<laughs>
กับเหี่ยวผู้สาวนี่ โอ้เจ้านี่กัน ดูทายเขาได้เนาะมันห้าคนเขาทายไฟนี่
อ่าฮะ
เอฟซีถามบ่
เอฟซีถามหาอ่า
เอาเพลงไหมเพลงไหม
ยังอีกกันเนาะ
โง่ในสายตาเธอกะฮี
โอ้
โง่กะฮี
โห
เอาไว้
โอ้
cover เพลงเซียว cover เซียว
เอา
จบแบบเท่ๆนี่แหละจบแบบเท่ๆนี่
เท่ว่า
จบแบบเป๊ะๆกูมือนี่เป๊ะ ไม่พูด
เท่ว่าตัวนี้
โง่ในสายตาเธอกะหูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่แกล้งบอกเมฆมันต้องแกล้งนะมันแกล้งนะแกล้งมันแกล้งกี่
เออ
เข้าใจละ
เอาแก
แกล้งโง่โอ้ยนี่ของใหญ่ทำตัวนี้มันมันมันภาษาไทยเนี่ยมันคำเล่าแกล้งโง่เมฆหัวมันแกล้งโง่ต้องแกล้งแกล้งโง่
เออ
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อ ว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัยหูเบิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่ยื้อใจ พอให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยาง
อืม
เบาน้ำสุกยางยังมียะผมมาท่านใดเหนือเด้
เออ
มือที่ผมอัดมือบ้านก่อนที่มันเนี่ยเขาคุ้มเขาเอาซีนในเบิ้งเลยเด้
ห้อง
ยางยังมีน้ำขออยากเบิ้งเหนือได้ป่ะครับเนี่ยได้ได้เนาะอยากให้แฟนเฟ้งได้ฟังกันนะเพราะว่าสิปล่อยเอ็มวีเร็วนี่
เออได้ได้ครับ อื้อหือฝากไว้เลยตัดแล้วเหรอวะ
ครับผม ติดตัดยังเหนือเครื่องรถอยู่นี่ดี
<laughs>
เอาไม่ได้เดี๋ยวมาตัด
โอ้มาของว่าแล้ว
เฮ้ย
มึงบ่ได้เมื่อหรอกมาเลยจอ
แล้วเรากู
เดี๋ยวเรามาเขาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย
แล้วแล้ว จากสายไฟขาดถึงเมื่อเกิดของกูออกแล้วแหงกบระบาดมึงเอ้ย
<laughs>
ภาษาเออเออเมื่อเมื่อก่อนมันเป็นน้ำตัวนี้ละครับ
แม่นบ่ครับ
แสดงว่าแสดงว่าอาการเก่า
เออ
อืม
อาการเก่ากำเริบ
พวกก้อนเบิดสามพันหมดเลย
อืม วันนี้เวิร์ด
เปลี่ยน เปลี่ยนในน้ำเปลี่ยนแบตน้ำ
อืม
ถ้ามึงขึ้นมามันจะสอบเลยสามร้อยแล้วมึงเอาของขึ้นรถกลับเลยเด้อมึงก็ต้องสอบกูอยู่ที่ไม่นี่
ว่ากูราคาไปกวนครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็เอิ้นยังสั่งได้สตาร์ทวะ
โอเคดิ ห่วยถ้า
แม่นครับ
ถ้าครบสิเป็นเรื่องคือใหม่แล้วเจ้ากระช่างถามมันก็ชัวร์นี่ไอ้กูนี่
<laughs>
จังไดจังว่าถามมาดิแม่
อันนี้คือยังมาดิ
เออนี่ก็เอิ้นหยังมา
เออจากหูเนาะมันเป็นช้างเนาะ
โอ้ยว่ามันสร้างกระถามแต่คนโบเขาหนังสือโพดมันก็หยังมาแล้ววะ
ก็สงสัยดิ
อาจารย์ปองตอบว่าโคกจะเห็นเต้เต้เลยอยู่เอา
<laughs>
โอ้
คำว่าโคกกับจะโคกรับจานป่องทอนตัว
โอ้เนาะโอ้กระสับผมว่าจำอะไรที่เขาไป
ไม่ยังสร้างมาดิ
ฟังเบิ่งฟังบ่เนี่ย
อ่าฟังครับอ่าฟังอ่ะพี่ถ่ายคลิปอ่าฟังครับ
ฟังเด้อพี่น้องเด้อตั้งใจฟังเออ บัดนี
เอาคนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง
้
ไปใส่ล่ะ
ฮะ
เพลงเพลงมัน
คนละเพลงคนละเพลง
ว่าบ่ ช้างอยากฟังมึงได้อย่างไร พันอย่างไรมึงบอกไอ้
บอกเอาเลยครับว่า
เอาด้วย
โอเค ถ้ามึงเอามึงต้องวิเคราะห์ได้ว่าพี่รับเพลงให้มึงฟัง
ครับผม
เป็นการให้ได้สร้างสบายใจและที่สำคัญ มึงต้องลดราคากูน้ำเพราะว่ากูขึ้นไปที่มึงค่าตัวค่าราคากูสองหมื่นได้
เออ
ครับผม
แถวพังสกลกูรับสองหมื่นถ้าไก่กูรับสามหมื่นเพราะอุบลกูถูกตีราคาจากอุบลมันอีกสามหมื่นได้เออหักลบกันโอเค
เออ
ถ้ามึงเคยคิดว่าไอ้ครับผมสองหมื่นมันสามพันมึงกัดจ่ายมากูสองหมื่นสองหมื่นเจ็ด
<laughs>
หักลบกันแล้ว
จำคาฟังเพลง
โอ้ยพี่
ได้เงินพร้อม
แต่ว่าตีนเขารุดไม่ได้กูไม่รู้
<laughs>
โอ้ย
โอ้เนาะอ่ะเนาะจอดนี่กับผ้าเนาะไอ้เนาะ โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเบิดว่าเจ้ามีภัย แกล้งโง่ยื้อใจ บ่ให้เจ้า ลา เฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำปลา
น้ำตามัน
โอ้ก็หิวเขาวแล้วสิก็มีน้ำปลาบ่เนี่ยเอาเขาเดียวมาจำเนี่ย อย่า ทุกช็อตเลยปล่อยของผู้สาวดิข่อยอยากได้แตะคนมาถือกล้องข่อยเสียงข่อยถ่ายคลิปข่อยคลิปข่อยข่อยถือเองมันบ่ฮ่า
สมัครสมัครรับสมัครรับสมัคร
เออประกาศได้เบาได้เบาได้เสียงเพียวแล้วสมัครมือตากล้อง
รับสมัคร เออตากล้อง
ขอคนเดียวนะ ตัดต่อถ่ายเลาะเที่ยวได้น้ำ
อืม
ขอคนโสดนะครับ
โสดไปนำไปนำกันไปใช้ก็ได้
โสดที่บ่ต้องมีพันธะแบบว่าเมียสมามันอยู่ใส่
อืมไม่ได้
กลับมาแม่มาแม่อีหาต้มก็กูตามมาอยู่เร็ว
ไปไทยใช้ไปกันได้
ไม่เอา ผมให้เลยกินอยู่กับผม
เออ เออ
มีที่พักให้มีห้องพักให้
เออติดต่อได้ติดต่อได้
เออติดต่อได้เลยมาคุยกันที่ Facebook เซียงเพ้วเมืองสกลนครทักแชทมาได้พี่น้องเด้ออย่าแอดมาเลยซื้อได้ผมมารับเด้
เออทักแชทมา อ่า
เฟซผมน่ะคนแอดมาเป็นหมื่นครับผมมารับ
อ่า
เพราะทำไมไหมผมบ่หูจักเพื่อนแหม
แม่นครับ
ถ้ามีเพื่อนเออปูสิเออคอยรับเพราะว่าเป็นเพื่อนเพื่อนกัน
ทักแชททักแชท
อยากเป็นเพื่อนเซียงเพ้วทักแชทหาเซียงเพ้วโดยตรงเซียงเพ้วเมืองสกลนครครับไอ้ครับผมแต่ว่าต้องขอขอคนนี้มีอุปกรณ์พร้อมด้วยไอ้
อืม สมัครได้ มี
มีโดรนนั่นยิ่งดีมีกล้อง
มี มีกล้องมีโดรน
โน้ตบุ๊ก
มีโน้ตบุ๊กตัดต่อแห่งดี
อุปกรณ์พร้อมทำงานคุณแหละเพราะว่าคือเจ้าสิไปหาปานเจ้าสิยิงแหพญายศรีบุตรวะไม่ได้คุณต้องมีอุปกรณ์หากิน
อ่า อ่า อ่า
เออ ถ่ายตัดต่อก็เป็นเรียกมึงอะละ
อ่า
แค่ไหนกันมันได้คลิปออกมา
อ่า
เออมันอยู่ตรงผมแต่ว่าสิเมื่อยในได้ผมผมเดินทางไป
คนชอบท่องเที่ยวชอบเดินทาง
ชอบท่องเที่ยวเดินทาง
ชอบแคมปิ้งมา
ใช่กินอยู่กับผม
อ่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
งานครอบครัวเดียวกันอยู่น้ำกันกินอยู่น้ำผมเลย เงินเจ้าเนี่ยทุกบาทเจ้าเก็บของกระเป๋าเจ้าส่งให้แม่เจ้าใส่เลย
ทาง อ่า
เจ้าบ่ต้องออกไปแต่บาทเดียวไปน้ำข่อย
บ่ต้องออก
ข่อยดูแลเบิดแต่แต่ขอคนไม่ไม่ดูดบุหรี่นะ
เงิน ดูบุหรี่
ผมผมไม่ชอบ
กินเหล้าได้ไหมครับนิดนิดหน่อย
บอลในหักรถ แต่แต่ผมไม่ดื่มเหล้านะพี่ปุ๊ผมผมดื่มน้ำท่อมนะ
<laughs> อ่า อ่า
ถ้าคนคอเดียวกันผมสุดยอดมากเลยแต่พี่ป๋องแกดื่มเหล้าแต่แกแต่แกแต่แกไม่เคยยุ่งยากกับผมนะถึงเวลาแกก็กินแกเอง
โอเค อ่า โอเค
กินยังไง สมัครวงการผมไม่ค่อยได้ซื้อหรอกได้ไม่รู้ว่าตรงไหน
แม่นมื้อก็จะกินน่ะ
เอาตรงๆซะ ทำจะกินบ่
กินพอดีพองามพอ
บ่ได้ยัง แมนบ่ว่าหาอยากอีเลียงบ่ได้งานผมไม่เอานะ
อืม อืมอืม
เราพี่น้องเนาะเอา
กินได้ต้องได้งาน
บ่บ่บ่ฟังนะเพลงเนาะครบเดี๋ยวเวลาคนลงไป
ได้เลยครับได้ครับได้เลยเอาฝากไว้ด้วย
เอามันมันตัวเดียวเอาเดียวมันต้องมีตัวแทนกัน มือเจ้าสิไปมึงคอขอจะมากูที่บักแห้งคอดอกหามึงไง
เอาเอามาคอตีเหรอ
<laughs>
โอ้ยขิมรู้ตุกกูไปนอน เอาล่ะพี่น้องถ้าพอกันได้ขอบอกเพียงแค่ผมสบายดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จังไหนสร้าง
ครับ
สวัสดีครับ